สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์หกหนึ่งสองสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หกห้า นะคะ ก็ใครนะคะจะ แอดไลน์หรือโทรเข้ามาก็ได้นะคะ พี่นะโทรเข้ามาสั่งจองพระนะคะ วันนี้พระทั้งหมดมีสี่แถวนะ ราคาเบาๆนะคะ ก็ขออนุญาตไล่เรียงไปทีละรายการนะคะ มา เดี๋ยวหนูจะแจ้งราคาไว้ทุกองค์นะคะ พี่ใครสนใจปิดรายการไหนนะคะ ทักมานะคะ หรือว่าแคปรูปมาด้วยนะ พร้อมแจ้งราคาให้หนูด้วยนะ เนื่องจากว่าบางทีจำราคาเองไม่ได้นะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ จะได้ไม่ต้องไปย้อนดูในคลิปนะ รายการแรกนะคะ เป็นพระอาจารย์ฟั่นนะคะ อาจารโลนะ มาพร้อมเลี่ยมเก่า หน้าพระนะคะ เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะคะ แล้วก็เลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณแบบนี้นะคะ นี่ ห่วงห่วงนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ห่วงนะ เนี่ย รายการแรกนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอัสโลนะคะ รายการนี้เอาเพียงแค่แปดร้อยนะคะพี่นะ เพราะว่าเปิดบินนะ ผมจะคิดราคาเบาๆนะ นี่หน้าพระคมๆนะ สวยๆนะคะ เหรียญสวยมากนะคะ บอกก่อนนะ แต่ว่าที่เราเห็นนี่คือเป็นลายของกรอบพลาสติกนะพี่นะ รายการถัดมานะ นี่น่าจะเป็นงบน้ำอ้อยนะพี่นะ ลักษณะโอ้ประมาณเหรียญสิบเลยนะ ขนาดนะคะ งบน้ำอ้อยนี่หนูไม่แน่ใจนะที่ไหนนะ หลวงพ่อเนียมหรือเปล่า อันนี้ขออนุญาตนะคะ ไม่ไม่ทราบที่นะคะ อ่ารายการนี้เอาแปดร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะ รายการถัดมานะจ๊ะ เป็นเหรียญนะ หลวงพ่อกันนะคะ วัดพญาตนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะ รายการนี้นะคะอ่าคิดแปดร้อยเท่ากันนะคะ พี่นะ หน้าพระสวยๆนะนี่ เหรียญโคตรคมนะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะคะ ช่องยุ้ยพิจิตรนะคะ ช่องนี้นะเป็นช่องพระหลักหลักร้อยนะคะ แล้วก็หลักพันต้นๆนะคะ พี่นะหนูจะแจ้งราคาไว้ทุกรายการนะ ช่องหลักของหนูนะอยู่ในช่องอ่ายุ้ยพระบ้านนะพี่นะพิมพ์ไปยุ้ยพระบ้านนะ หรือว่าพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ ก็เป็นพระช่องหลักนะคะพี่นะ ชมพระสวยๆนะคะ ราคาเบาๆได้ที่ช่องนั้นนะ สองช่องนั้นนะคะ นี่รายการถัดมานะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ ลงรักปิดทองนะคะ อยู่ในกรอบนะคะ แล้วเรียบร้อยนะ เลี่ยมให้แล้วเรียบร้อย กันเหงื่อกันน้ำนะคะ แล้วก็กันหน้าพระนะ สึกหรอเป็นอย่างดีนะคะ อ่าหนูเอาแปดร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ รายการถัดมานะจ๊ะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่ยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ อ่าเลี่ยมกรอบนะพูดผิดนะเลี่ยมกรอบให้แล้วเช่นเดียวกันนะ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะเลี่ยมกรอบให้แล้วนะ เนื่องจากว่าพระสมเด็จนะคะมีสององค์นะ อีกองค์หนึ่งแจ้งว่าเป็นเอ่อลงรักปิดทองนะคะพี่นะรายการนี้หนูเอาแปดร้อยนะลงรักปิดทองนะ นี่โอ้โหคือโคตรสวยนะบอกก่อนนี่ หน้าพระนะกลมเรียวนะคะเป็นเม็ดถั่วเขียวเลยนะ เกศชิดซุ้มนะคะทะลุมาออกมาเลยนะ ทะลุขอบบนนะคะ ลงรักปิดสวยอ่าลงรักสวยๆนะคะปิดทองแบบนี้นะ เนื้อหามวลสารเนี่ยชัดเจนเลยทีเดียวนะ เอาแปดร้อยนะคะราคานี้นะก็ให้ในแค่ในคลิปนี้นะคะพี่นะก็บางวันนะหนูก็จัดโปรให้ลูกค้านะคะ ใครไวใครได้นะองค์นี้นะหนูบอกเลยนี่สวยจริง มา รายการถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จนะคะหลวงพ่อกวยนะแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะรายการนี้อยู่ในกรอบนะนี่ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะเอาเก้าร้อยนะ ด้านหลังเขียนชัดเจนนะมีรูปนะคะหลวงพ่อกวยอยู่ด้วยนะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะเหรียญกรอบพลาสติกนะเหรียญเจ้าสัวนะ เอาแปดร้อยนะคะสำหรับเหรียญเจ้าสัวนะคะเลี่ยมกรอบนะเปิดหน้าเปิดหลังนะคะปิดด้านข้างนะ มาถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบนะโอ้โหอันนี้เป็นหน้าพระเนื้อกระไหลทองเช่นเดียวกันนะคะเอาเพียงแค่แปดร้อยนะคะพี่นะนี่พระอุปชาอีนะวัดสัตหีบนะคะ โอ้ เหรียญคมๆสวยๆนะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่ออีเช่นเดียวกันนะคะเลี่ยมคนละกรอบโอ้โหนี่ กรอบพลาสติกโบราณนะพี่นะหน้าพระเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะรายการนี้นะ <coughs> หนูคิดแปดร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะพี่นะนี่หน้าพระสวยๆนะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยรายการนี้เอาแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่นะอยู่ในกรอบนะคะพลาสติกโบราณนะคะหน้าพระนะนี่ตัวหนังสือเป็นแท่งคมนะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะ ตัวหน้าองค์พระนะคะเหรียญนะ แทบไม่สึกหรอเลยนะคะ เมื่อกี้หนูแจ้งราคาไปเท่าไหร่นะแปดร้อยใช่ไหม แปดร้อยหรือเก้าร้อยนะเอาแปดร้อยก็ได้นะคะ อ่ะอันนี้รายการถัดมาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ หน้าพระเป็นเนื้อกระไหลทองหลวงปู่เอี่ยมเอาแปดร้อยห้าสิบนะคะ ราคานี้รวมสำหรับค่าส่งแล้วนะคะใคร อี เอ็ม เอส ไม่ได้บวกเพิ่มนะพี่นะก็จัดสัมมนาคุณนะจัดโปรให้ลูกค้านะคะเอาแปดร้อยห้าสิบนะคะหน้าพระเนื้อกระไหลทองนะเนื้อคมๆนี่ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมเลยทีเดียวนะหน้าพระสวยนะหลวงปู่เอี่ยม รายการถัดมานะคะรายการนี้นะนี่ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ โอ้โหสวย อ่ะเหรียญนี้เอาแปดร้อยห้าสิบนะคะรวมส่งนะ รายการถัดมานะคะเป็นพระครูวิราชแดงนะคะรายการนี้นะหนูเอาแปดร้อยนะคะพี่นะเลี่ยมเลี่ยมนะคะอยู่ในกรอบนะคะ นี่พลาสติกโบราณแบบนี้นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะหลวงปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลนนะคะ รายการนี้นะคะคิด หนึ่งพัน บาทนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะ นี่เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ มองด้วยตาเปล่าแล้วก็เห็นนะ พื้นผิวเหรียญนะคะ เรียบตึงนะ นี่ยกซุ้มให้ด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อคงนะคะ วัดบางกระพร้อมนะ นี่เลี่ยมกรอบให้แล้ว อ่าเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ รายการนี้คิด เก้าร้อย นะคะ พี่นะ เก้าร้อย นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะคะ เอา เก้าร้อย นะ นี่เลี่ยมกรอบให้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ ออกัส อ่า น่าจะเป็นตัวเราเราไม่ทราบเลยนะคะ ว่าเขียนว่าอะไรนะ น่าจะเหมือนปาเต๊ะอะไรสักอย่างนะ เอ ยู เอ ยู จี นะ ที่ระลึกนะคะ ในการเสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรปนะคะ ก็ปีรัตนโกสินทร์ศกนะคะ หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ หนึ่งร้อยสิบหก อ่า เอา เก้าร้อย นะคะ อ่า นานๆจะเจอนะคะ เหรียญเสด็จพ่อรอห้านะคะ ก็ที่ระลึกนะคะ ในการเสด็จกลับจากประพาสยุโรปนะคะ นี่กรอบนะคะ สวยงาม รายการถัดมานะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ อ่า เอา เก้าร้อยห้าสิบ นะคะ อยู่ในกรอบนะ แล้วเรียบร้อย หน้าพระเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ พี่นะ เอา เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะ อย่างที่บอกนะคะ รายการนี้นะ นี่หลังหนุมานเชิญธงนะ ปีสองหนึ่งนะ ราคานี้เป็นราคาเบาๆแล้วนะคะ พี่นะ จัดโปรให้นะคะรายการถัดมานะคะ เอา เก้าร้อยห้าสิบ บาทเช่นเดียวกันนะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงนะ เป็นหน้าพระเนื้อกระไหล่ทองนะ อ่ะ เป็นเนื้อเปียกทองนะ พี่นะ อยู่ในกรอบนะ พลาสติกโบราณนะคะรายการถัดมานะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ หน้าพระเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะ เอา แปดร้อย บาทนะคะ พี่นะ อยู่ในกรอบพลาสติกโบราณแบบนี้นะคะ หน้าพระสวยๆนะคะ เป็น พุทธศาสนิกชนนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะ ที่ปฏิบัติธรรมนะคะ พี่นะ แล้วไปท่านไปบวชนะคะ เป็นแม่ชีนะ จากพุทธศาสนิกชนนะ ไปบวชเป็นแม่ชีนะคะ รายการถัดมานะคะ โอ้โห หลวงพ่อกันนะ เหรียญนี้สวยนะคะพี่นะ หลวงพ่อกันรายการนี้นะคะ เอาเก้าร้อยนะ หน้าพระสวยๆนะคะ พี่นะ อยู่ในกรอบเลี่ยมกรอบโบราณนะคะ พลาสติกนะ เก่าๆแบบนี้นะคะ นี่ โอ้ รายการถัดมานะคะ เป็นพระปิดตาอาหลวงพ่อปานนะคะ ขี่ไก่หางพวงนะคะ หนึ่งพันนะคะ รายการนี้เอาหนึ่งพันนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญเปิดโลกนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ เหรียญเปิดโลกนะ เอาหนึ่งพันบาทนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หน้าพระเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ นี่อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะคะ เสมาแปดรอบนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อเปียกทองนะ เอาเก้าร้อยนะคะพี่นะ เอาเก้าร้อยนะ จัดโปรให้ในคลิปนี้นะ วันเดียวนะ มา รายการถัดมานะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดรายการนี้เอาเก้าร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ รายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้แล้วนะ ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะ เรามาชมช่องทางการติดต่อ ยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องเบอร์โทร แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกหนึ่ง สองสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หกห้า นะคะ แล้วก็ช่องหลักนะคะ พี่ลองไปรับชมนะ จะมีพระนะ หลากหลายรายการนะ ราคาเบาๆอยู่ในช่องนี้นะ ยุ้ยพระบ้านนะคะ พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยเบอร์โทร แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์เก้าห้าสี่หกเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดศูนย์ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะ สวัสดีค่ะ